หลังมันโผล่ขึ้นจังซี่แล้ว
เก็บเอา หายากเลยมันโอ้ปุ่นเด้ดอกหนึ่งเออ ขวดเบิ้งไม่อีก
อ๋อนั่นเลยเลย นี่เด้ โอ้เป็นอายุ
อ่า ทั้งพี่มันสิบ่มีล่ามมาอีกเด้ นะครับโคกใหญ่นะครับ
แล้ว
เหลืออยู่สองสามคนนี่แหละ อยู่ในโคก เข้าเจ้าหนีเบิดแล้วเข้าเจ้ามาแตะเช้า อ๋อ เก็บแปดดอกอยู่ ดอกบ่ใหญ่ปานใด ดอกเดียวงามติ
บ่มาเฮ็ดผ่อนวันอยู่ผู้เดียวนะ
โอ้มื้อนี้บ่หมานเลยพี่น้อง ดินก็แห้งครบโขอยู่
ได้พอแกงกัน
ใช้ได้พอแกง ท่านพ่อเด้อหน่อยหน่อยนึง โอ้
ท่านเดี๋ยวเห็นดอก
บ่มานบ่มานมื้อนี่
แต่ก็มีอันนั้น
อีหลอกอีหลอกคืออีง้อมนั่นยายยง อีหลอกคืออีง้อม
อีหลอกเหรอ
อีหลอกนะครับ
บ่ได้นี่
บ่มานเฮ็ดก็หาอีหลอกตืมนะครับ กำลังพากันมาเคลียร์นี่แหละครับเฮ็ดกับบ่มานบันไดล้อมแหลมล้อมแหลม
แห้งแห้ง อันนี้เด้มันได้อยู่ เด้อ
นี่ติ สองดอกติพอสองดอกน้อยๆดอกปะใหญ่
เนาะ
แรกแหกมาน พุ่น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 เห็นแล้วนั่นน่ะ
มีบ่ดอก
โอ้บ่แม่นดอกเถาก็มีเด้ เบิดแล้วจ้ะ
โอ้นี่เด้ อืม
โอ้ นะครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะครับ บ่หลายปานใด
มันแห้งโพดมันแห้งแล้ว
แต่ละหม่อง เห็ดเริ่ม เริ่มหยังเกาะเริ่มไหว้แล้วแต่ เริ่มสิเบิดฤดูกาลมันแล้ว
นี่เด้นี่เด้แม่นบ่ นี่เด้อ้าย
เอา นี่อยู่ติ
แม่อันนี้
อ๋อเกิดอยู่ในกอพริกนะครับ
นี่ก็
เปิดเบิ่งอีกเปิดเบิ่งอีก
พี่เด้อ
เอาโอ้พุ่น โอ้ยไอ้ ยางอ้อมไปอ้อมมาอยู่ว่ามันเหยียบมันเบิดแล้ว
พี่เบิ่งอยู่ล่ะพี่เบิ่ง
โอ้ปุ่นเด้ดอกนึงนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ว่าแม่นเอ้ยหมากเงียงกะหมากเงียงก่อนดอกมันว่าสิขุดเอาต้นมัน บ่แม่นนะครับ หมากหยังบุ
แล้วโคกแล้วอย่าเพิ่งน้ำปอเพชร นี่ล่ะ
น้ำผุนได้อีปุกอีง้อม อันนี้เห็ดมันเริ่มแก่เริ่มสิว่ายแล้วนะครับมันขึ้น ขึ้นยังก็ ขึ้นโพดินให้เปิดหาแล้วนะครับ เคลียร์นี่บ่ได้ผลแล้ว เปิดเหยียบกอเพกหาจังซี่ครับมันสิ ขาวเป็นแว่นอยู่ดอก คันล่อไปเคลียร์อยู่ในดินมันบ่มีแล้วมันเริ่มว่ายเริ่มหยังแล้ว นี่นะครับมันจะเป็นจังซี่ เห็นไหมครับมันโพ พี่น้องเบิ่งดู นี่นะครับมันโพ มันบ่อยู่ใต้ดินให้เฮาเคลียร์ปกติคันบ่เคลียร์ก็บ่เห็นนะครับ
นี่เด้ พี่เด็กเฮ้ยหน่อยเอาตัวไอ้แจ๊ะอยู่นี่เด้
เต้
มาทางที่ไปยุ่ง
อย่ายุ่งมาเบิ่งนี่มันนี่เป็นจังซี่ นี่แล้ว มันโผล่ขึ้นจากดินจังซี่
นี่กลางท่านว่าเนี่ย
อือ
อ๋อเออฉันเสียเนาะเห็นเห็นแล้ว
อ่าเก็บเอาเก็บเอาแม่ <laughs> นั่นน่ะ ต้องเคลียร์ว่ามันเบิดหมอง นั่น
มันมีอยู่น้ำมันนี่ก็เยอะ
เคลียร์ควรหาในเวิ้งนั่นในที่รอบทิศมันพร้อม
ใช่หรอก็ได้หลายไหมปล่อยลังไม้มามันเลยเด็ก
อ๋อเห็ดเพาะบ่ได้นะครับเห็ดเพาะได้ซ้ำนี่
เห็นเขามาก็ได้พอกันก็ได้หลายกันว่า
น้อยๆนี่ๆ นอกนั้นก็ได้เห็ดดิน นะครับ
เด็กอีปุกอีดอก
เห็ดดินบ่ได้เอากระตาไปนะครับใส่ถุงพลาสติกมาเลย
เอารถไปวางไป เอารถไปบ้าน
กระตาบ่ได้เอาลงรถ <laughs> เตรียมแตะถุงไปใส่เห็ดเพาะเนาะนัด
ลาบ่ได้ไปนำหมู่
น้องนัด ฮะ
ลาบ่ได้ไปนำหมู่
ข้าไปโรงเรียนเถอะเนาะ อ๋อกับบ่ได้ไปกับมือลังพุ่นละ
เดี๋ยวรอจังวันพฤหัสวันศุกร์นี่โทรไปยามข้อมูลว่า เฮ็ดดินออกไปค่ะตัน
เออ
ตอนนั้น